สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับน้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนลครับผมมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆแบบง่ายๆมาฝากพี่น้องครับผมเป็นเมนู ก๋วยจับเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยจับอุบลครับผมเส้นใสๆครับต้มมาเรียบร้อยปรุงมาเรียบร้อยครับผม ใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นพี่น้องปรุงเผ็ดๆนัวๆเลยพี่น้อง มามามาพี่น้องมันมาแซ่บๆเหมือนกันครับจังไดก็คือครับยังไงขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อครับที่แวะมาเยี่ยมมาชมนะครับน้องแวะเข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตาม และเป็นกำลังใจช่องเขาที่น้องชาแนลพี่น้อง <laughs> โอ้ลินพันพี่น้องมามามาพี่น้องมากินแซ่บๆกันครับผมมัน ก๋วยจับเป็นก๋วยจับอุบลพี่น้องสดคำเล็ก เส้นมันสิเหนียวนุ่มนะครับผม อืม ใส่กับลูกชิ้นพี่น้อง อืม อืม แซ่บตัวละพี่น้อง สดน้ำมันหอน ลืมเป่าพี่น้อง <laughs> เส้นเป็นเหนียวนุ่มขนาดนั้น เสียบคือเพิ่นว่าตัวเสียบเสืออยู่หน้าตาเพิ่น เส้นพี่น้อง เส้นใสๆพี่น้องนุ่มๆแซ่บพี่น้อง อืม แซ่บจนบ่อยากว่างสอนพี่น้องเลย อืม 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 แซ่บสมเลย เพิ่นว่าแล้วพี่น้องก๋วยจับตาแซ่บเสยเพิ่นว่าก๋วยจับอุบล <laughs> เอาสำหรับเมนูนี้ ง่ายๆแต่ว่าแซ่บพี่น้องสุดยอดลองไปสั่งไปซื้อมากินนะครับพี่น้องด้วยนะครับ เมนูนี้ผ่านครับแซ่บครับผม